เมืองไทยเคยมีรถกระบะปิกอัพขนาดเล็ก อย่าง Nissan NV และ Mazda Familia ทำตลาดอยู่ช่วงหนึ่ง หลังจากนั้นก็อันตรธานหายไป แต่ในปัจจุบัน รถกระบะเล็กในลักษณะนี้กลับได้รับความนิยมอย่างมาก ในประเทศแถบอเมริกาใต้ ไปจนถึงอเมริกากลางอย่างเม็กซิโก และล่าสุดดูเหมือนว่า ตลาดรถกระบะสำคัญของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา กำลังจะกลับมาให้ความสนใจ ในตลาดรถกระบะขนาดเล็กอีกครั้ง เมื่อมีการคาดการณ์ว่า Ford อาจจะทำตลาดรถกระบะขนาดเล็กรุ่นใหม่อย่าง Maverick ในสหรัฐอเมริกา หลังจากที่เริ่มกลับมาทำตลาดรถกระบะขนาดกลางอย่าง Ranger อีกครั้งเมื่อ 2-3 ปีก่อน ล่าสุด ค่ายรถยนต์ Fiat Chrysler Automobile หรือ FCA มีการขยับตัวในตลาดนี้อีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว RAM 700 รุ่นปี 2021 หลังจากที่ได้เปิดตัว Fiat Strada ก่อนหน้านี้ไปไม่นาน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่รูปร่างหน้าตาของ RAM 700 จะดูคุ้นตา เพราะมันก็คือ Fiat Strada ที่ถูกนำมาติดโลโก้ของ RAM นั่นเอง พร้อมปรับแต่งรูปโฉมให้ดูมีเอกลักษณ์ในแบบฉบับของตัวเอง FCA จะทำตลาด RAM 700 ใน 3 รุ่นย่อย คือ SLT Bighorn และ Laramie ใน 2 สไตล์ตัวถัง คือแบบ 2 และ 4 ประตู ที่รองรับการบรรทุกสัมภาระที่มีน้ำหนักสูงสุดได้ที่ 750 กิโลกรัม และลากจูงโหลดที่มีน้ำหนักสูงสุดได้ที่ 400 กิโลกรัม โดยมีพื้นที่จุสัมภาระที่ 1,143 ลิตร โดย 2 รุ่นล่างจะมาพร้อมขุมพลังความจุ 1.4 ลิตร 84 แรงม้า ส่วนรุ่นสูงสุดจะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ 1.3 ลิตร 98 แรงม้า ทั้ง 2 รุ่นเครื่องยนต์มาพร้อมระบบส่งกำลังแบบธรรมดา 5 สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้า โดยมีออปชั่นเป็นดิฟล็อกไฟฟ้า และแม้ว่า RAM 700 จะเป็นรถกระบะขนาดเล็ก แต่ก็ยังมาพร้อมอุปกรณ์และฟีเจอร์ ที่มีใช้ในรถกระบะรุ่นที่ใหญ่กว่า ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า LED จอแสดงผลระบบ Infotainment ขนาด 7 นิ้ว ในรุ่น Bighorn และ Laramie ที่รองรับระบบปฏิบัติการ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย FCA จะทำตลาด RAM 700 ในโรงงานที่ประเทศบราซิล ส่วนจะมีการจำหน่ายนอกตลาดอเมริกาใต้ด้วยหรือไม่นั้น ต้องติดตามกันต่อไป พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ